เตรียมงานนะครับ อีกหนึ่งขบวนมานะครับผมมันก็จะเดินมาฝั่งนี้นะครับ เดินมาตรงนี้นะครับผม นี่ครับก็เหลืองครับ น่าจะไม่ทันครับ น่าจะหลัง ข้าวแก่ไม่เท่ากันครับ ทำรั้วแล้วครับ ทำรั้ว โปะลอยกระทงนะครับ วันนี้ทำรั้วต่อนะครับ นี่ครับ ไม่ใช่รั้วทะเลนะครับผม รั้วอ่างเก็บน้ำครับ ยาวถึงนู่นแล้วครับ มีนกด้วยครับ นกเป็ดน้ำครับ นั่นก็อีกโปะหนึ่งครับผม ตัดเตรียมงานกันแล้วครับ อันนั้นก็ดอกอะไรไม่รู้ครับผม นี่คือบริเวณงานเขานะครับผม มีที่เขียวๆอยู่ครับ ดูกะไม่ถูกครับ ไม่รู้จะก่อนลอยกระทงหรือเปล่าครับเกี่ยวข้าว ถ้าจะให้ดีก็ ดักก่อนลอยกระทงนะครับผม ขอบคุณครับ กลับบ้านก่อนครับ แล้วก็ด้วยภาพข่าวเจ้าหอมมะลิ ข้าว กลางนะครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับผม